สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถกดดูที่ฟังก์ชันด้านบนของช่องได้เลยค่ะ ฟังก์ชัน playlist ตรงนี้นะคะ กดเลือกดูตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้ในเรื่องของภาษีค่ะเรื่องของมาตรการภาษีสู้โควิดนะคะ ที่มีการเลื่อนภาษี เลื่อนยื่นภาษีออกไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม หกสาม ค่ะ สำหรับบุคคลธรรมดาให้ทั้งการยื่นภาษีแบบกระดาษและยื่นแบบออนไลน์นะคะ จากเดิมที่เลื่อนให้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ค่ะ เลื่อนไปเป็น สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม แล้วนะคะ ปกติแล้วการยื่นชำระภาษีในแต่ละปีจะต้องยื่นให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้มีความพิเศษเนื่องจากเจอปัญหาวิกฤตของโควิดนะคะ ก็จำเป็นต้องมีการเลื่อน เลื่อนครั้งที่หนึ่งเป็น สามสิบ มิถุนายน เลื่อนครั้งที่สองเป็น สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะคะ นี่คือล่าสุดแล้วนะ จากนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนจ่ายภาษี สาม งวดก็จะขยายเวลาออกไปเช่นกันค่ะ ขยายเวลาออกไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สิ้นเดือนกันยายน และสิ้นเดือนตุลาคมตามลำดับนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มวงเงินลดหย่อนภาษีสำหรับเบี้ยประกันสุขภาพจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยค่ะ โดยจะมีผลย้อนหลังไปถึงเบี้ยประกันสุขภาพที่เราจ่ายไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสาม ที่ผ่านมาด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีมาตรการอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยเฉพาะนิติบุคคลก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลย แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ แต่ถ้ายังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้เลยค่ะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมที่สายด่วนสรรพากรก็ได้ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง สอบถามได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ